นี่ตัวนี้ก็คือความคืบหน้าเนาะเหตเองบบได้จ้างนี่ทุกคนตัวใดที่เหตเองได้กะเหตคือซันนี่ว้าหันเลยเนาะจะเน้นประหยัดสุดๆเนาะก็คือประหยัดต้นทุนให้มันได้หลายที่สุดทุกคนสังเกตเบิงเนาะก็คือจะมีผ้าสามสีมัดเนาะเพื่อบรอยากให้มัดเนาะแต่ว่าซันนี่ขอมัดเพะว่าซันนี่ก็ไปเบิง่งไปเบิ่งในเน็ตมา เงินว่มามันดีเนาะเงินสิงคโปร์เงินฮ่องกงเงินเดียร์เงินดอลลาร์มาเอาซิมลอสแนี้ซีเอาอันนั้นให้เข็มจัดทนานทุกคนใส้สำหรับคนสือค้างอันนี้ซื้อมาสองอ่านตอนนี้กกอยากอยากใส่ใส่คือกันแต่ว่ายังไม่ได้ใส่แบบนี้ก็เลยมาซื้ให้น้องไพ่สองคนน้องไพ่สองคนถือพ้าไปเอง นี่หอูก,กับอันมดนีสตีสบายดีทุกคนมาพบกับซั Sunny นะนี่ใน่องซันนี่ชา n นลเนาะเมื่อนี้ซันนี่สีพาทุกคนมาเบิงเนาะหลังจากที่เฮาเฮ็ดอันตั้งเสาเฮือนเมื่อนั้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกเลยเนาะเดี๋ยวนี้ซันนี่สีพามาเบิงความคืบหน้าก็คือเฮาเฮ็ดเสาได้หลายเสาแล้วทุกคนแล้วก็ตีนเสาหันถือว่าครบแล้วยังแต่เสาเสาตัวนี้มี ยังประมาณเด๋ยวนี้ยังหกเสาถือว่าสำเร็จแล้วเนาะส่วนว่าโตที่สนันนี่เห็ดตั้งเสาเฮือนแล้วโตวที่เป็นไซส์นะเขาก็เอาลงมาแล้วแต่ว่ายังบบได้นับเบิ่งเงินยังบบได้เก็บเมียนเพื่อนเนาะมื้อนี้สันนี่สีมาอกให้ทุกคนเิึงเนาะว่ามันมีหลายซ้ำดเนาะเพราะว่าเขาเก็บปลาไปหันเนาะ เอาปะไปเป็นเนงเินเฮงทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเมืดนเนาะค่ะไปเลาะบนกรอเนาะว,ว่าตัวที่เฮาเหตุอันได้ประมาณใดฮอดใส่ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมไปเลยทุกคนเอาตังเกามาใส่แบบนี้ <c oughs> เหตุบางอันก็ได้อันได้มากทุกคนนี่ตัวนี้กันแล้วแล้วนี่ สิบสองอันแล้วส่วนว่าไซเนาะสัน,นี่ก็เอาลงมือนั้นแล้วแต่ก็บได้ทายให้ทุกคนบึงเนาะเอาเอาลงตอนเศร้าเอาลงตอนเศร้าแล้วก็ไปกาเนาะกอาไปปะไว้หันแหละอันหนาจะประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วได้สิบมื้อแล้วทุกคนส่วนวานี่นี่ตัวนี้ก็คือความคืบหน้าเนาะเหตุเองบบได้จ้างนี่ทุกคน วไดที่เฮ็ดเองได้กะเฮ็ดคือซันนี่วาหันแลเนาะจะเน้นประหยัดสุดๆดเนาะก็คือประหยัดต้นทุนให้มันได้หลายที่สุดแต่ว่าเสาวนี่กะว่าให้มันแล้วก่อนย้ำฝนได้ทุกคนตอนฝนตกเนาะฮอดซ่วงฝนตกนี่เฮ้าซี่ให้มันได้ถมเพราะว่าทาบโถทมนี่ น้ำมันน่าจจะเต็มบอ่อตัวนี้เนาะเต็มขุมตัวนี้แล้วมันจะเหตุให้การกอร่อสร้างของเฮามันยากเนะาะจังใดก็แล้วแต่นเนาะเฮาต้องให้มันแล้วก่อนยามฝนนี่เนาะถมให้มันเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้กะได้ยูน่ประมาณหาเสาเน่สองซีห้าหาเสาแล้วก็ยูหันอีกเสาหนึ่งเป็นหกเสาเนาะยังหกเสาเนาะกำลังโคดอยู่เป็นเสาที่เจ็ด อีกประมาณสองสามมือกัน่าจ,จะลแล้วเพราะว่าเขาเหตุมานน่ประมาณสองเอ่อบางมือก็ได้เสาหนึ่งบางมือก็ได้สองเสาเนาะแต่ทุกคนสังเกตเบิ้งเนาคือจะมีผ้าสามสี่มัดเนาะเพิ่นโบยากให้มัดเนาะแต่ว่าสันนี่ขอมัดเพราะว่าสันนี่ก็ไปเบิง้งไปเบิ้งในเน็ตมาเพิ่นว่ามันดีเนาะ ตัวที่เขามัดผ้าสามสีส่วนหลายมันจะเป็นแบบบอนที่แบบ,แบบเป็นบอนซักซิ์ก็คือจะเป็นต้นโพเบาที่เพิ่นไปนบไปไหวเนาะลวก็จะมีเป็นต้นอ่ะเออจะมีเป็นอันสารพะพูแบบนี้เนาะเพื่อนจะเอาสิ่งซักซิธ์แบบ่าไปไปหั่นเนาะซันนี่ก็อยากให้สิ่งซักซิธ์มาคุ้มครองเฮือนซันนี่เนาะซันนี่ก็ขอเอาฝ่ายสามสีผ่าสามสีมามัดเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยซันนี่ซีไทงทุกคนไปเบิงเนาะว่าโตทีซันนี่เอาไปเนาะ่อนไซสซันนี่นะเนาะมันจะมีมีเงินหลายบอ่อนะมีเงินเท่าใดเนาะส่วนว่าเงินตัวนั้นซันนี่ซีเก็บไว้เป็นเงินเฮงเนาะเสียเอาปะไว้ดนลที่สุดทุกคนจักหน่อยไปเบิงน้ำกันทุกคนว่าสิพาทุกคนไปเบิงโตัทีฮาวันพาไปเบิงไปเบิง่อนเบิงไสเนาะแต่กับบุกเบิงเท่านะส่วนนี้มันมันยังบบมือ มันยางเลอะก่อนพอบ่ราเฮาก็ไ้ถ่ายคลิปดนแล้วก็สิไปเฮือนไปหาตัวกับอูก็บ่ได้ไปเนาะช่วงนี้ตัวกับอูมาคือมาปวดสุขภาพหรือว่ามาฝากทองซค่นี้ก็บบได้ไปหาเนาะเครื่องที่เอามาแต่เฮือนเมกะโได้อาไปส่งเถื่อเมื่อยไปเวียกมาก็เมื่อยตอนดแรงแล้วกะมีแต่กินข้าวก,กินข้าวแล้วก็นอนอย่างเดียวทุกคนช่วงนี้แบบว่านางหลายแล้วมันปวดหลัง การบางเธอหันนั่งแต่เศร้าจดจำสวยส่วงนี้เรียกหลายต่แต่ว่าเดือนหน้าคิดว่าสิใยาย้มแบบว่าให้ได้ทายคลิปหลายที่สุดเพราะว่าช่วงเดือนนี้เนาะมันมันเรียกค่อนข้างว่าหลายเนาะเดือนหน้านี่สิตั้งใจเนาะสิตั้งใจทายคลิปที่ทายให้ทุกคนเบิ่งกันก็จะเอินวา่าความคืบหน้าเนาะความคืบหน้าของเงินเขา อาหาสีเฮดจางไดเพราะว่ามันกับถ้าเทียบใส่งานคนอื่นมันก็บ่ได้หวดอกเพราะว่าเฮดคนเดียวทุกคนโคดเล็กนี่กะคนเดียวแต่ว่าเวลาตั้งเสาเนี่ีต้องมีพี่น้องมา่วยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเล็กมันหนักเนาะมัน,นขอดา,า,าวด้ยาวแดมมันก็ต้องประมาณแบบว่าคูซ้ายสามสี่คนกัสีได้หาต้มหาไอา้ไอสตีนะมาสวยเนาะ ถ้าเฮ็ดถือเป็นสาววันทิตกะเพื่อนก็น่าจะทันเนาะสาติเพิ่นกะเฮ็ดเวียกเนาะ่วนมาต้มนี่เพิ่นกะเที่ยวไปเวียกอยู่วังเวียงเนาะถ้าเพิ่นมากะน่าจะมาซวยได้เพราะว่าหุ่นเพิ่นกะบึกบืนเนยสองสามคนซวยกันสินะเฮ็ดไปเธอเล็กเธอน้อยละกะตูทมสาวหันฮากาซีได้แบบ เลิกการตอนแรงมามาคูดเพื่อได้ออกกําลังกายเลยทุกคนเวลาเฮานั่งอยู่บนเก้าไหลายมันเมื่อยนอนตะกี้หันคืดว่าอุ้ยอันนั่นงอยู่บนกเก้านี่เบือ้องเห็นอย่างก็ได้เบือเบบ้องแต่โทรศัพท์เบื้องได้เมื่อยเนาะที่จริงเมื่อยเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าตาบกคอยเห็ดกระจายเราเวลาขับรถมาตามื่หมัวอยู่ห้องกาศเราแ,แบบเราจ้องเนาะเวลาเราเห็ดเบี้ยนะจ้องคอมหลนะมันมันเมื่อยแต่ละปีที่ ปวดสุขภาพยูของการพนาัตาตาจะตีเนาะแต่ว่าเวลาเฮาสซแวนใสยอย่อี่ยกับการแสงการแสงสซฟาแวนกันแดดอย่างซื่อ,อเนาะแต่ว่าปีหน้าบ่เน่ใจว่ามันซีดีคือเกาบอเพราะว่าฮู้ซึกได้เลยแบบแบบว่าตาตาเริ่มมัวแล้วประมาณสองอาทิตย์ขึ้นมานี่ได้ทุกคน2อาทิตย์อาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนนี่มาเริ่มคู้สึกว่าตามันมัน แป,กแปกลกๆล่ะแล้วการหลังนี่นะวนจนซี่นี่ต้อดเวลาเขาเฮ็ดเบียยแล้วกะ็น้ำก็บ่บได้กินหลายทุกคนบางเธอเข่าห้องน้ำก็ได้อดสินนะกะเทินแต่ว่ากายอาทิตย์นี้ไปแล้วก็ถือว่าวางวางได้แล้วกะสีได้มาทายคลิปให้ทุกคนมึงสองสามมือลงคลิปหนึ่งสามสี่มือลงคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่าช่วงช่วงแล้วนี่เนาะตั้งแต่ลงคลิปตอนที่ตั้งเสาเหงอนไป กาไลมาประมาณสิบมื้อแล้วทุกคนที่บร่ได้ลงคลิปเดี๋ยวเจ้าหน้ไปเจอกันอยู่ไหนทุกคนตอนที่สนีแกะน,นั้นให้คนเบินเนาะเบิ่งวามันมีใบใดๆเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนํำกันทุกคนวาสิไปยามโซนยามไซยังบ่ได้ไปปันนี้ห้อนนะก็เลยว่านี่กลางคืนก็นใต้ไฟแบบนี้เลย กลางคืนก็ใต้ไฟเห็ดแบบนี้เพราะว่ามันอากาศห้อนเขาเห็ดจังซีเร้วหลหรอกอะไปอาบน้ำไปนอนสินะเนี่ยอาหารหมักไม่ดับร้อนกนนอน็นั่งลินยังนีเรียนะประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงจึงขึ้นไปฮัลโหลสบายดีคน มื่อนั่นมาสิกะบ่รไ่ได้แกะเนาะเมื่อนี้ก็เลยมาแกะทุกคนโ่แมนอย่างดอกเขาเอาปะไว้นีกอันเวลาเขาอันนั้นเนาะแดดมันฮอนเดะแล้วเฮาเอามาปไว้แถวนี้มันมันสิกรอบทุกคนก็เอามาหลายมือแล้วเนาะแต่ว่าบรได้แกะเนาะส่วนว่าเป็นอันใบไม้ใบมุคลใบไม้มุคลนี่ยังเฮาก็เอาออกแล้วเนาะมื้อนี้เะนิสีมาแกะ มาเก็บปะไว้นะมาแกะซ่อนแกะใส่ตัวกับอูว่าสิมาบบฮูวาสิมาบอตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละหรือว่าเพิ่นกลับลงสาแล้วกับ,บรถจักรสมาเอาเบอร์มาเอาซิมเม็ดเสียไปใส่อูเสียไปใส่แต่ว่าถ้าโบโอมาก็คือสิได้ฝากไปลงซารคน,นละคน เงินตัวนี้มันเป็นเงินเฮงเนาะจะเอาไว้ทุกคนส่วนหลายจะเป็นใบน้อยใบเงินบาทเงินเหรียญน,นี่อย่างต่างๆเนาะใบละเล็กละน้อยเนะยาะย่างละเล็กละน้อยเอาเน้นเอาหลายเอาเอาให้มันเต็มนะเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นเนาะกอคือแบบเราเก็บมาจา่สิ่งมันจะหลายเติม์ดเทุกคนเน้นจำนวนว,นว่าสักักจำนวนใบ มหลายใบได้ทีส่สนีใซเนาะแต่ว่าสนีจะใส่เป็นเงินใหม่ส่วนหลายสนีจะเปลี่ยนเงินใหม่ปไะไว้เนาะใบพันกีบใบ2,000แล้วก็ใบ5,000ประมาณนี้เนาะใบใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้บ่ไหวยันเปลี่ยนมากระจายคือเก <c oughs> ่าหั่นน่ะก็เลยเลือกเป็นเอาใบน้อยซะ <c oughs> เอาไป 1, พ,พันกีบ2,000เนาะมาสิเอาใบใหม่ๆไปซื้อ,อกับ่เป็นก จะเป็นการเก็บเงินไปนในตู้นะทุกคนมาทอนป่าไว้ห้อนแห้ห้อนมาห้อนเปิดพัดลมเดีย๋ยวมานับพร้อมกันมาทอนเป็นอันเป่าเป็นนอยางสนนิกะานใส่เหมนอน เมื่อนั่นกับวาซีน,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 นั้นเราเลิกเรียกมาสนิกกบวาซีมามาทอนมาเก็บเงินฝากไว้ก่าห้อนเกินไปอาบน้านแล้วก็ขึ้นไปถึงเมื่อนี้เลิกเรียกมาก็จะไปสวนไปส,วน,ไปสวนเวทแม่น้องสาวแล้วก็เอื้อยหลานไอ้เคยยังก็ะไปคนยุเงงนสองคน กะเห็ดอันนั้นเติมเห็ดเสาเติมทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ได้หลายสาวละมืออื่นนี่กันนะจะแล้วละมืออื่นมือเฮือนนี่นะตอนนี้จะเป็นเงินหัวเงินนี่อย่างเพราะว่าตอนนี้เก็บสะสมเงินเนาะสะสมเงินแต่ละประเทศที่แบบว่าตัวนี้เป็นเงินดังฝ่าบันไหนทุกคน ก็จะให้ลัษณีเก็บไว้เนาะแต่ว่าส่วนใบใหญ่เนาะบางเธอกระหลงใบปบจายว่าม่นหลงต้องตั้งอับใจายเนาะเงินสิงคโปร์เงินฮ่องกงเงินเวียดเงินดอลลาเงินเกาหลีเงินบอนเนาะแล้วก็เงินพม่าเงินจัตเงินกัมพูชีเนาะเงินเขมรนี่ยังลันนี่ก็เก็บไว้เนาะประมาณนี้ แต่ว่าเวนี้แม่นังเปล่าทีกระเจ้าเอาให้ซ่วงนันกุดเวียดปากม่นี้โบแกะเรืเอเวนี่จะใส่ปาไว้นี่ก็หลายทรงเดิมอันนี้เขาจะซีท้อนปไหนหนะไว้เนาะเวลามีแบบวางามบุญงามงามนมีอย่างเนาะเขาสิไปใส่บาสเี่ยเขาก็เอาเงินใบใหม่นี่ไปใส่ รอดปะไใบใบพันกีบใบห้าพันแต่ว่าที่จริงถ้าฮาิเกตสะสมเนาะฮาสิซออกเงินนะตันี้คิดว่าเข้าไปเปลี่ยนเนาะไปเปลี่ยนน้ำธนาคารเพิ่นกระโบให้เปลี่ยนเรื่อยๆเลยทุกคนโดนดๆเท่าไปเปลี่ยนเพิ่นจึงให้ค่ะเพลินหนึ่งเปลี่ยนปะไใบ 5, 000, ใบห้าพันใบสิบพันหรือว่าเปลี่ยนใบพันกีบสองพันเนาะ เวลาเขาเปลี่ยนใปใหม่ๆมาแบบนี้แล้วเขาจะบระหยจ่ายเนาะก็เป็นการทอนเงินเก็บเงินไปในตัวคือแบบทา่านกีบเนี่แสนหนึ่งได้ตั้งร้อยใบสินะแสนหนึ่งได้ตั้งร้อยใบละเขาสิไปซื้อเนาะเวลาเขาจักเงินใบไปพันไปเนาะตับนานาสิไปซื้อเครื่องสาวพันไปนับตับนา,นา,น,า,น,า,น,านาให้กระเจ้าเขาแบบมีความแบบเคินอายได้หน่อยหนึ่งเนาะก็เลยว่า ก็หลายะเ็ดเป็นใบไม้ซิงซีมาเขาจะบดจจายเป็นการทอนเงินทอนเงินได้ก่ายอดอันนี้แหละถ้าเขาที่ทอนนะแต่ว่าถ้าเป็นเงินใบเก่าใยยังเขาก็ไปใส่ได้ปกติเดยวทุกคนตัวนี้สันนิทอนใ้เนาะตัวนี้จะเป็นใบสองพันกีบของเราเนาะตัวนี้เป็นใบเก่าโบเคยเห็นแล้วสันนิเก็บปะใ้ตัวนี้จะเป็นใบใหม่ปัจจุบันนี้จะใส่เป็นใบนี้ แต่ว่าตัวนี้เ,เป็นใบกกอนผลิตตั้งแต่ปี2003ได้สาวกว่าปีละตัวนี้มาผลิตหมา2000เอ็ดนี่ยนะแสน,นี้จะเก็บไว้ทุกใบเนาะแล้วก็ใใดที่มีเลขแบบว่าเลขเลี้ยงเบาะเลขคูซสน,นี่กันจะเก็บไว้หละกาัานแสนี่มักเบิง่งเลขมงคล เลขสามเลขเก้าเลขอ,ยอยียงนึ่ก็จะเก็บไว้คือกันกระบบกโได้แบบว่าจํากัดว่าใบพันสอง 2, พันนี้อย่างเนานะทุกคนยูไทยฮอนบอกพูดว่ายูไทยฮอนบอกยูลาวซว่างยูฮอนหลายทุกคนฮอนหลายคนเพราะสบายกันหลายนะเวลาเราไปเรี่ยงเราเปิดแอร์เย็นๆออกมาเราแบบฮอนๆอนสินะตอนแรงมาก็เมือยลละเป็นวัดละปับ สภาพบ่ได้อากาศฮ้อนขนาดเดนี่ยบ่ได้โทรถามชู่โตยเนาะ่าซีมาบอกมาเอาซิมรสน,นิสีอ่เอันนั้นให้โตเข็มเข็มกัดขนาดทุกคนใส่สำหรับคนถือขารสน,นี้ซื้อมารสน,นี้ซื้อมาสองอันรสน,นิซื้อ แต่นี่ก็อยากอยากใส่ใส่คือกันแต่ว่ายังไม่ได้ใส่แบบนี้ก็เลยว่าสิให้น้องไพ่น้องไพ่สองคนถือพาไ้เดยที่ให้อูก,กับอันมดเมียสติถ้าตัวเองมีเนาะถ้านจนี่มีจึงสิบิเสื้อ,อค่ะว่าจนมีเกี่ยมมักเกียมเกียมเข็มกัดบ่เกียม,ยมอันนั่นอันนี้เกียมไว้ จังหวัดก็สิได้เป็นแพทย์เป็นหมอละคพอมาเขียงแต่ก็ยังไม่มาแต่ก็ยังไม่มีพระโอก็โตยมาสนิสิเอาเข็มกัดให้ถ้าว่าบอมาก็สิได้ฝากไปให้บุคู่ว่าเท่าไดรทุกคนแต่ก็สิบนับดอกบนับว่าเท่าไดรมีแต่สิมาทอนให้มันเป็นระเบียบแล้วก็เป็นเก็บมาเฮาก็คึดคึดไว้นะว่าตัวนี้แบบ ร้อยล้านพันล้านก็ว้าไปเนาะว้าเพื่อให้เป็น mm hmm. สิริมงคลแก่เฮาประมาณนี้แหละทุกคนว่าสิบุไปสวนทุกคนจะนิ่บ่ได้ไปสวนโดนโดน,โดนแล้วก็สิบุไปต่ว่าเอื้อไปสวนเมื่อน,นี้เนาะเม่ mm ์ม่นคอยเป็นาะเนิ่คนไายโมูมาให้เบิ่งทอน้าทอตู่ทอสีฟ้าตัวใหญ่ที่เฮา่อจากอันหนองป่าหัะนะ ขาเฮาต่อมาเพื่อมาแยกมากระจายใส่ท่อน้อยเฮ็ดเป็นอันต่อตัวสปริงเกอร์นะมันแตกเดี๋ยวนี้น้ํามันน้อยอยู่แล้วเนาะมันก็น้อยลงไปอีกแล้วแถวนั้นมันเป็นบวเนาะกเบิ่งถ้าว่าอันนั้นได้ินว่าไอ้เคยไอ้เคยเพิ่นสิแปลงให้เนาะแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นออกไปซื้อเครื่องระบบมีเนาะเฮากสิได้ไปเองทุกคนมื้ออื่นก็สิได้ไปเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ถือว่าแล้วไป ก็ถือว่าดีเนาะกับมาซ้ำเฮ็ดอันเสามาคดเล็กมาเฮ็ดเสาให้มันแล้วเนาะให้มันแล้วประมาณเมืออื่นมื่อคืนนี่นะแล้วก็เริ่มเริ่มตั้งแหลรแบบนี้เพราะว่าอยากเล็งให้มันแบบเขาได้ห่มดินเลิกการมาให้มันได้สวยกันนะคุดดินผู้หญิงผู้ชายเฮ็ดก็ได้คุดสวยกันให้มันถมถมมันขุมตัวใหญ่ๆขุมกอกเสาฮะทุกคนอยากเันนี่อยากเห็ดตัวนั้นให้มันแล้วทุกคน แล้วเราถึงฝนสิตกสีอย่างกะสิบยยากแล้วนะแต่นีนย่านแต่ฝนตกเดี๋ยวนี้ย่านฝนตกใส่ตอนที่ฮาโบแลวมันเป็นกลุ่มแล้วเฮาสิได้สะน้าออกเพราะวะ่าทางพื้นฮะทางพื้นหันเทเทแล้วทุกคนก็เลยว่าอู้หออยาให้ฝนตกเด้อแดดออกเป็นเปีเป้ยงกันฮ้อนกะอดอาวดีใจดีใจก่อนฝนตกแต่กระสิเล็งให้มันแล้วนะเนาะแล้วตอนนั้นล่ละกะ คือว่าแล้วเวียกไงละต่อไปกะสีเห็ดคารนสีเห็ดคารนเนาะหรือว่าสีเทสนนี่กับโบกูเนาะกถ้าเบิร์กอำเ่อเพชรแยงกาอันนั้นแหละสนนี้ก็มีแต่เบิง์ซื้อๆแล้วก็เบิง์กนำว่าหาซื้อซื้ออีหยังเนาะซื้ออุปกรณ์อีหยังกับสีูมแต่จังซีเนาะรายละเอียดการก่อสร้างอีหยังสนนี้กับโบมูเนูะแต่ว่าเพิ่นคิดไรมาเนาะ่าซื้ออันนั้นอันนี้เท่าไหรหูนะท่าน ผู้ว่าเฮาควรซื้ออีหยังประมาณนั้นแหละพอหันเดี๋ยวทุกคนได้ประมาณนี้นี่แหละทุกคนประมาณนี้เนาะช่วงนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนกะสิได้ถ่ายคลิปต่อไปกระหนาจะได้ถ่ายคลิปยื้อเหินเนี่ยแหละทุกคนถ่ายเฮาเทเสาตั้งเสาเทคางก็สิประมาณนี้แหละสิได้อัปเดตเนาะ ความเคลื่อนไหวอย่างต่างๆความคืบหน้าอย่างต่างๆให้ทุกคนเบิงเนาะกะามาเบิงน้ากันทุกคนมาเฮือนซันนี่เนสิแล้วจกปี่เนาะจกปีเป็นสีแล้วเนาะสีห้าปีบอกกันก็ค่อยเห็ดไปก็ค่อยเห็ดไปตามงบประมาณที่เฮามีตามเงินน,น้อยนิดของเฮาเนาะหเหตงใดๆเฮาก็ต้องแบบว่าอดเอาเฮาอยากได้เฮือนเฮาอยากมีเฮือนแบบ จะเป็นเฮือนของตัวเองเนาะซันนี่อยากแต่งทางไหนเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮือนครัวแบบนั่นบ่อห้องพักแคบแบบนั้นซันนี่อยากแต่งอยากแต่งแบบ่าอยากอยากมีความรู้สึกว่าเป็นแบบมีมีเฮือนของตัวเองคะนันเป็นอย่างไรฮะนะก็เลยเวลาตัดสินใจเฮ็ดคอยเฮ็ดไฟะนะคนอื่นเพิ่นกันยังเฮ็ดได้ฮะนะยูห้องการเพิ่นกากาเฮ็ดเรื่องลำการเพิ่นกัน เพื่อแังเฮดได้เห็นนะเขาก็ต้องเฮดได้ประมาณนี้นะก็เลยว่าได้ตัดสินใจเฮดกระโบแมน,นว่าเงินหลวงเงินหลาย,ยานนเนาะเขาเขาเฮดจนซีแล้วเขากะสิได้แบบว่าเวลาเขาใส่ใจเงินนี่อย่างเขาก็สิได้คืดแไดว่าเออถ้าเขาเขาซื้ออันนี้ไปหลายเนาะเงินส่วนนี้นะสามารถไปซื้อปูนได้เบาดินจีได้เบาให,ให้เขาคืดได้แบบนั้นะนะอยากอยากป็นอย่างสั้นะนะ ก็เลยว่ามาเฮ็ดเหืองอยากให้ตัวเองประหยัดนะทุกคนกระโบมี่อย่างหลายในยคลิปนี้นาะมามาเว้ามาลมน้ำทุกคนมาโอลมกันเนื่องจากว่าบได้ล้มกันโดนแล้วทุกคนกาต่อไปกากาซีได้เห็นเรื่อยๆอยู่นาะพยายามนาะสนิ่ญญนนจะพยายามลงคลิป ให้มันได้เนาะอยางบวได้ลงกะให้มันได้อาทิ์ละสามคลิปเนาะให้มันได้ลงสามเือสิพยายามทุกคนกะท้ายหันท้ายนี่กะให้ทุกคนเบิรงให้ได้เดอ้อสำหรับคลิปนี้สซนนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ดเดอ้อบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีเนาะหน้าจะไปเจอกันยุเนื่นแม่หมหรือบวแน,ใน่ใจยเนาะกับโมโมว่ามือใดสิีได้เอาเครื่องไปส่งเนาะเพราะว่า สันนีกับโบได้มีเครื่องอย่างเนาะเวลาตอนสันนีเฮดเฮดเบี้ยเ์็ดตั้งเสาสันนีก,ก็ไปเอาเครื่องอยืมเฮือนแม,ม่มาตัวใดบโพอสันนีก,ก็ไปเอาเนาะก็สิได้ไปส่งเพงื่นเนาะบางเทถอก็สิได้เจอกันยูพุ้นแต่ว่าบางเทถอก็สิได้เจอกันยูให้ยูสวนกับ่าไปเนาะบายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า